บรรยากาศเช้าๆค่ะที่วัดค่ะ ดูดาวเรืองสิคะ สวยงามมากเลย ดูดอก ดูน้องทำงานค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอาบุญมาฝากนะคะ วันที่ 1 ของต้นเดือนค่ะ ทำบุญที่วัดค่ะ ดูดาวเรือง เห็นดาวเรืองสวยๆ <laughs> สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ ดู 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 ดูน้องทำงาน ดูน้องทำงาน เป็นตัวผึ้งหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าตัวอะไรไม่รู้ บรรยากาศดีดี ตอนนี้นะ เมื่อเช้านี้ 11 องศาค่ะ เช้าๆนี้ ดอกดาวเรืองนี้เป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้มงคลนะคะ ส่วนมากเขาจะชอบเอาไปบูชาพระกันค่ะ สวยด้วยค่ะ เดี๋ยวพาชมดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ ชมดาวเรืองก่อน สวยงาม สวยงามมากๆเลย ดาวเรือง
เดี๋ยวพาเดินชมดอกไม้หลากหลายนะคะ
อันนี้ก็รักเร่ค่ะ รักเร่สีส้ม ปลูกอยู่ข้างวัดค่ะ นี่ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ จะหอมมากดอกนี้ ดอกนี้จะหอมมาก โอ้ย รักเร่สีเหลืองค่ะ รักเร่สีเหลือง เดี๋ยวพาไปดูรักเร่สีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย รักเร่สีเหลือง บังเงาปาลิดานะ อันนี้ก็รักเร่เหมือนกันค่ะ นี่ก็รักเร่ มีหลายสีค่ะ มันเป็นสีอะไรนะ สีข้างในจะเป็นสีชมพูออกบานเย็นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นสีขาวค่ะ รักเร่ มีน้องทำงานอยู่ด้วย สวยงาม นี่ค่ะ วันนี้พาชมดอกไม้ พาชมดอกไม้นะคะ สวยค่ะ ดอกไม้สวยงาม มีหลายสีค่ะ ดอกไม้หลายสีค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อุ้ย ดอกนี้ยิ่งงามใหญ่เลยค่ะ ดูสิคะ อุ๊ยสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ สวยไหม เห็นไหมไม่หลายสีด้วย หลายสีมีหลายสี นี่ค่ะ ปลูกอยู่ตรงระเบียงค่ะ สีนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย สวยใหญ่ สวยมาก ค่ะ ดอกนี้ค่ะหลายสีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้พาชมดอกไม้นะคะ สวย นี่สีแดง สีแดงเข้ม อันนี้สีชมพู ชมพูออกอะไรม่วงหรือเปล่า หรือชมพูบานเย็นอะไรประมาณนี้นะคะ สวยงามมาก อันนี้ก็คือชมพูค่ะ ชมพู ชมพู ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ป้ายสัมมาอรหัง แล้วก็ ถนนตักบาตร
พาไปชมดอกไม้ต่อนะคะ นี่ค่ะ สีชมพู เป็นดอกไม้อยู่ในกระถาง
ชมดอกไม้รอบๆ อันนี้กลีบสีชมพูเขาจะเป็นซ้อนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นซ้อนกลีบซ้อน สวยงามมากเลยค่ะ นี่คือปาลิดา นี่คือปาลิดาค่ะ พาเดินชม ดอกไม้ ค่ะ สวยงามมากเลยบรรยากาศ บรรยากาศดีดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ชมดอกไม้ค่ะ บรรยากาศหน้าวัดค่ะ วันนี้เขาบอกว่าจะ ร้อนถึง 21 องศานะคะ นี่ค่ะ ถนนตักบาตร ดูบรรยากาศรอบๆ
อากาศดีพาชมธรรมชาติรอบๆวัด นะคะเพื่อนๆเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
วันนี้ตรงกับวันที่1 กันยายนนะคะ บุญบูชาข้าวพระ วันอาทิตย์ของต้นเดือนค่ะ
อากาศก็ดีดี ธรรมชาติมีเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม วันนี้พาชมวัดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอขอบคุณทุก
ท่านนะคะ และทุก
ๆคอมเมนต์
ๆให้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ
ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนกันด้วยดีนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆท่าน
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ